สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูติวแสนสนคนสวยกันอีกแล้ว และวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะครูติวจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกทักษะหน้า เจ็ดสิบสี่ และหน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนนะคะจะทำแบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะ นักเรียนจะต้องมาอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่แปดภูมิใจภาษาไทยของเรากันก่อนนะคะ ซึ่งในบทนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถมาดูได้เลยนะคะ เนื้อหาก็จะมีประมาณหนึ่งนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะมาทำคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจอ่านเรื่องนี้ให้จบซะก่อน แล้วถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันได้เลย ข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนคิดว่าทำไมรัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทย นั่นก็เพราะว่ารัฐบาลนะคะอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของภาษาไทยนั่นเองค่ะ เพื่อ ให้ทุกคนเห็น ความสำคัญของภาษาไทย ข้อสองนะคะ โรงเรียนของน้ำผึ้งมีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติทุกปี โรงเรียนของนักเรียนจัดกิจกรรมในวันภาษาไทยหรือไม่ ถ้ามีจัดกิจกรรมอะไรบ้าง ถ้าไม่มีนักเรียนต้องการให้โรงเรียนจัดกิจกรรมอะไร ก่อนที่เราจะมาตอบคำถามข้อนี้นะคะ เราก็ย้อนกลับมาดูในภาษาพาทีกันก่อนนะคะ ซึ่งในโรงเรียนของน้ำผึ้งเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทย เช่น การโต้วาที การประกวดแต่งเรียงความและคำประพันธ์ การทายปัญหาคำศัพท์จากพจนานุกรม การแข่งขันอ่านออกเสียง การจัดป้ายนิเทศแสดงผลงานของนักเรียนนะคะ โอ้โห กิจกรรมเยอะแยะมากมายแล้วก็น่าสนใจมากๆเลย ในส่วนโรงเรียนของคุณครูนะคะ ก็ต้องขอบอกเลยว่าจัดทุกปี แม้ว่าจะงดนะคะในช่วงติดโควิดนี้ก็ตามนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่จัดนะคะก็ได้แก่คัดลายมือ วาดภาพระบายสี เรียงความ ตอบ ปัญหา สารานุกรม การตอบคำถาม ชิงรางวัลนะคะ เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือโรงเรียนของคุณครู ส่วนโรงเรียนของนักเรียนเนี่ยมีกิจกรรมหรือไม่ และอยากให้จัดกิจกรรมอะไรบ้าง นักเรียนก็สามารถตอบมาได้เลยนะคะ ในส่วนของข้อสามนะคะ เรื่องคุณย่าของฉัน นักเรียนได้ข้อคิดที่จะนำมาปฏิบัติในเรื่องใดบ้าง ย้อนกลับมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีจะมีกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ก็คือคุณย่าของฉันนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีเนื้อหาอย่างไรนั้นนักเรียนสามารถหาอ่านเองได้เลยนะคะ จากหนังสือภาษาพาทีหน้าหนึ่งร้อยเอ็ดค่ะ หลังจากอ่านจบแล้วนะคะ เราก็มาช่วยกันตอบคำถามเลย ข้อคิดนะคะที่คุณครูได้จากเรื่องนี้นะคะก็คือ พระธรรม จะช่วยให้มีปัญญา และทุกคนมีคุณค่า ไม่ควรเป็นข้ายาเสพติด ส่วนนักเรียนคนไหนนะคะ มีข้อคิดเพิ่มเติมก็สามารถตอบมาได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ เล่าวิธีการที่ทำให้ตู่และโอได้รับรางวัลการแข่งขันอ่านออกเสียง ย้อนกลับมาอีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียน ทั้งสองคนเนี่ยได้จับฉลากแล้วก็ได้อ่านข้อความดังนี้นะคะ ซึ่งปรากฏว่าทั้งตู่และโอเนี่ยก็ได้รับรางวัลทั้งคู่ เพื่อนๆนะคะต่างก็มาถามว่าทำไมถึงอ่านเก่งจังเลย ดังนั้นนะคะ ตู่และโอจึงได้บอกวิธีเพื่อนๆว่าให้สังเกตความข้างเคียงและฝึกอ่านในใจก่อนที่จะอ่านออกเสียงคำนั้นออกมานะคะ และนี่ก็เป็นคำตอบในข้อที่สี่นั่นเองค่ะ นั่นก็คือ สังเกตข้อความข้างเคียง และฝึกอ่านในใจก่อนอ่านออกเสียงนั่นเองค่ะ นักเรียนก็สามารถฝึกฝนตามวิธีของตู่และโอได้เลยนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนคิดว่าตนเองเนี่ยมีความสามารถทางภาษาไทยในเรื่องใด และมีอะไรที่จะต้องพัฒนาความสามารถนั้นนะคะให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของคุณครูคุณครูก็จะขอยกตัวอย่างเป็นคัดลายมือแล้วกันค่ะ แต่การที่เราจะคัดลายมือให้สวยได้นะคะ เราจะต้องจำเป็นฝึก เขียน บ่อยบ่อย ค่อยค่อยเขียน ตัวบรรจง เต็มบรรทัด หากนักเรียนคนไหนนะคะ มีความสามารถด้านอื่นๆ ก็สามารถตอบมาได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนกับเรื่องภูมิใจภาษาไทยของเราไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ หากนักเรียนคนใดนะคะ ยังไม่ได้ไปอ่านภาษาพาทีบทที่แปดก็สามารถไปอ่านก่อนแล้วค่อยมาตอบคำถามได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ